สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เป็นจังไดมื้อนี้หมานกันบ่ มื้อนี้หมานบ่มื้อนี้หมานบ่ <coughs> ไหนวันนี้ใครถูกบ้าง วันนี้เลขเราเข้าทั้งออมสินเข้าทั้งรัฐบาลนะครับ งวดหน้าเราฟาดต่อ แต่เสียดาย3ตัวเนี่ยสูตรนี้อันนี้ก็แม่นใครที่รออยู่นะครับ0 1 2 3งวดนี้ก็คือเข้า2ตัวเลยเข้า0กับ2แล้วก็อันนี้ก็ในชุดก็เข้า0 2ก็มาถูกทางเพราะผมบอกแล้วว่างวดนี้เลขมีโอกาสที่มันจะมาเบิ้ล แต่เราให้เบิ้ล2 2 4 4แล้วก็8 8 6 6นี่ไม่มีอยู่ในความคิดแล้วพอออก6 6นะ รู้สึกแบบเพียตับออกหมุนยังไงออก6 6แล้วก็ดีนะที่ว่า ถ้า0มาเนี่ยก็คือให้20กับ30ไปก็มาจริงๆแล้วก็ อันนี้เป็นสายด่วนไงที่ให้ไปเนี่ยก็เนี่ยเห็นไหม032เนี่ยมันบอก แต้มเดียวนี่เห็นบ่นี่โอ้คนเมืองหลาย <laughs> นี่เห็นไหมให้032เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็เสียดายนะผมให้032แต่ถ้าใครตัด03 02 32น่ะก็ได้เพราะว่า ผมคุยกับแม่รถทะเบียนรถที่บ้านผมอ่ะมันบนทะเบียนรถที่บ้านทะเบียนรถมัน9120 91มันออกไปแล้วใช่ไหม91มันออกไปแล้วแล้วรอบที่แล้วกลับบ้านไปมันออก12แต่ผมบ่มากผมบ่ซื้อแล้วบัดนี้นะผมก็เลยพูดกับแม่ว่าเนี่ยเดี๋ยวงวดเนี้ย ลูกจะซื้อ0ลูกจะซื้อ01 09แล้วก็จะซื้อ02จะซื้อหนักๆแล้วก็ซื้อไป200ปรากฏว่ามันออกจริงแล้วก็ออกทะเบียน ออกเลขบ้านด้วย426วนอยู่นั่นแหละครับจริงวนเลขบ้านวนเลขรถออกหลายงวดแล้ว เมื่อนี้ขอลาด้วยจ้าบ่ถึกดิ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เสียดาย3ตัวเนี่ยล่ะ เสียดาย3ตัวเนี่ยเห็นป่ะนี่ให้032เนี่ย งวดหน้าหวยออกวันจันทร์เดี๋ยวผมก็สิไปแล้วเมื่อยมาไล่ซื้อๆไอ้ งวดหน้าจะมี1ไหมผมบอกเลยเดี๋ยวจะบอกละไม่ไลฟ์ไม่ลบนี้ไม่ไลฟ์ลบไม่ลบไลฟ์สด ถ้าผมดูนะงวดหน้าหวยออกวันบอกแล้ววันอาทิตย์นะหวยวันอาทิตย์มันเล่นยาก แต่คิดแล้วมันจะเบิ้ลแล้วใครจะคิดเราว่ามันจะเบิ้ล66ถูกไหมผมว่ามากเนาะแต่ผมว่าแล้วถ้าเบิ้ลน่าจะเบิ้ลคู่เลขคู่แต่ว่า66นี่ไม่ได้อยู่หัวสมองเลยให้22 44 88ออก66ยืดลาย ถึงไม่ถูกมีแต่มีอาจารย์ที่ทำหน้าที่ ความหวังเลขให้มาถูกตลอด ซื้อเลยเลขผมให้แค่6ตัวเอง แล้วทีเนี้ยผมเสียดาย3ตัวเนี่ยละไม่เห็น2งวดแล้วเห็นมั้ยนี่032นี่ คันมันออก032นะ ถูก100ถูกได้ 90,000 เลยนะถ้าถูกสวัสดีพี่กำปันด้วยนะครับผมถูก200แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อ66เลยบ่มัก อีหยังวะลูก66ว่าสัตว์ <laughs> ออกแค่นี้หมุนยังไงนี่หมุนยังไงกองสลากจะหมุนยังไงออก66สวัสดี183คนดู อ่ะงวดหน้าเลขออกวันจันทร์ ใครรอแบบนี้รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมลงให้ นี่แบบนี้ สูตรนี้ก็แม่น เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้จับเด่นล่างเลยเพราะว่าผมว่าสูตรนี้มันแม่นกว่าผมก็เลยทำสูตรนี้งวดที่แล้วเข้า1งวดนี้เข้า2เข้า0กับ2เข้าตรงเลย แต่ว่าผมคิดแล้วว่าถ้ามันเบิ้ลมันหามนี่ยังไงจังใดก็จะบ่ถือ แล้วมันก็ออกจริงๆมันจะออก022ก็ได้ครับถ้าออก022ก็คนน่าจะถูกกันเยอะ เพราะคนก็น่าจะเล่น22เยอะก็เลยออกหามเป็น202ได้วิ่งศูนย์ครับพี่ชายดีใจด้วยครับงวดหน้าหวยออกแล้วเลขกำลังวันบ่มาจากโตไหมงวดนี้เห็นบ่1 4แล้วก็8ไม่มาสักตัวเลยครับ งวดนี้บอกแล้วหวยวันอาทิตย์จับยากแต่ผมคิดแล้วมันต้องเบิ้ลแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเบิ้ล66ไง คิดแล้วว่ามันต้องเบิ้ลสวัสดีสวัสดีค่ะอาจารย์ไม้สวัสดีแม่ดอกไม้กับเจกันด้วยนะ เพราะว่าวันนั้นผมถูกลามา100แล้ว โอ้ยคนนี้ได้500คูณ500ดีใจด้วยครับเล่นหลายไปได้ผมฝึก200ก็เอาแล้ว คิดว่าอาจารย์ลืมแล้วไม่ลืมครับผมจำได้หมดแหละใครที่เป็น FC อะไรแบบเนี้ย ใครมาดูผมตลอดเนี่ยฝากติดตามเพจนี้ด้วยนะครับงวดหน้าหวยออกวันจันทร์ใช่ไหมกำลังวันจะมี9มี3แล้วก็มี7จดเลยใครอยากจดกระดาษจดไว้3กับ3มีกำลังวันจะมี9มี3แล้วก็มี7มี9มี3แล้วก็มี7งวดนี้ออก20266 937นะจะเป็นกำลังวันวันจันทร์งวดหน้าหวยออกวันจันทร์ใช่ไหมวันที่16ใช่แม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน ใช่ครับงวดหน้าหวยออกวันจันทร์ เลขออกวันจันทร์ ได้20ค่ะตรงพ.ศ.เกิดพ่อสวัสดีครับ งวดหน้าจดนะ งวดหน้าเลขวันออกวันจันทร์กำลังวันมี9มี3มี7ถ้าถามว่างวดหน้าตัวไหนเด่น7 7มาผมว่างวดหน้ามี7ไม่รู้อะ70 71 72 73 74 75 76 77 78 79แต่งวดหน้าคิดว่ามี7
ไปกินไฮเนเก้น
7น่าจะโผล่มาแล้วครับงวดหน้านี้ ผมก็ไม่รู้ว่าคนนี้บอกว่าถูก2ถูกตรงตรง022ขอบคุณครับ งวดหน้ามี7ใครชอบเหมือนผมบ้างไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอีกหรือเปล่าอาจจะเบิ้ล77อีกก็ได้ เพราะปีนี้เป็นปีที่ไหลเบิ้ลมาก11ออกไปแล้วนะครับ11ออกไปแล้ว 11 55ออกไปแล้ว66ออกไปแล้ว99นี่ออกบ่อยมากตอนนี้ก็จะเหลือ00 00 22 33 44 77อาจจะเบิ้ลอีกก็ได้ เลขออกวันที่16ไม่รู้ว่าวันพระหรือเปล่าไม่ได้เบิ้ง <laughs> แต่ว่า เด่น7ครับ ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูถ้าจับใส่กำลังวันนะก็จะได้79 73แล้วก็77 79 73แล้วก็77ผมมีเลขอยู่ในใจแล้วตอนเนี้ยแต่ผมไม่อยากเปิดหมดถ้าเปิดหมดอ่ะเดี๋ยวคนลอก <laughs> เพราะว่าสูตรเนี้ยผมสูตรเนี้ยค่อนข้างแม่นผมบอกเลย เนี่ยสูตรเนี้ย งวดนี้ก็เข้า2ตัวงวดนั้นเข้าทั้ง3เลยงวดนี้เข้า2ตัว ผมมีแล้วมีอยู่ในใจแล้วเว้ย7งวดหน้านะมี7แต่ไม่รู้ว่า7จะมาบนมาล่างงวดหน้าเสียดายใช่ไหมเสียดาย3ตัว7ครับงวดหน้าเด่น7อุบไว้ก่อนอีกตัวนึง <laughs> ผมทำสูตรไว้แล้ววันนี้เดือนงวดนี้ผมทำสูตรไว้ เนี่ยเพิ่งทำสูตรแล้วผมก็ไปอาบน้ำแล้วผมมาไล่สด ทำสูตรไว้แล้วแต่งวดหน้าคิดว่ามี7เบิ่งก่อนแป๊บนึง งวดหน้านี่7แต่ไม่รู้7ตัวใดแล้ว สูตรบนใช่ไหมครับอันนี้เป็นเลขเด่นครับ แต่ผมยังไม่ได้คำนวณว่ามันจะมาบนมาล่างแต่ว่าบนออกค่อนข้างต่ำงวดหน้าบนน่าจะมาสูง ถ้าผมบอกให้หาซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้นะเลขอั้นเลขปิดผมโดนด่าอีก งวดหน้านี่เลขน่าจะสูงอ่ะผมว่าหลัก5 7 7พรุ่งนี้ในกองสลากขายแล้วชอบ7ตัวไหนไปหาซื้อไว้ก่อนครับ7เด่นมากๆเลยเด่น7เพราะกำลังวันมี9มี3แล้วก็มี7 7 7หรือเปล่า คิดเหมือนผมเลย